อ่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะค่ะก็จากคลิปที่แล้วเนาะที่ได้สอนการบวกเลขนะคะจากนิ้วมือไปเนาะแล้วก็เคยสอนการนับเลขจากนิ้วมือไปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาสอนการลบเลขจากนิ้วมือบ้างนะคะอ่ะเดี๋ยวจะทบทวนให้ฟังเนาะนะคะว่าแต่ละนิ้วเนี่ยเราจะให้เป็นเลขอะไรนะคะสำหรับข้างขวานะคะเราจะให้เป็นหลักหน่วยเนาะสำหรับข้างซ้ายนะคะเราจะให้เป็นหลักสิบนะคะอ่ะตั้งแต่นิ้วชี้นะคะจนถึงนิ้วก้อยเนาะเราจะให้แต่ละนิ้วเนี่ยมีค่าเท่ากับหนึ่งเนาะสำหรับหลักหน่วยนะคะส่วนนิ้วโป้งเนี่ยจะมีค่าเท่ากับห้านะอ่ะส่วนด้านซ้ายนะคะก็เหมือนด้านขวาเลยนะคะเพียงแต่ให้เราเนี่ยคูณสิบเข้าไปนะคะเออนิ้วก้อยนะคะถึงนิ้วชี้เนาะแต่ละนิ้วเนี่ยจะมีค่าเท่ากับสิบนะคะส่วนนิ้วโป้งก็จะมีค่าเท่ากับห้าสิบนั่นเองนะอ่ะเรานะคะลองมาดูการลบเลขจากนิ้วมือกันนะคะเดี๋ยวเราลองโจทย์ที่แบบง่ายๆก่อนเนาะอ่ะอย่างเช่นถ้าบอกว่าสามลบสองแบบนี้ค่ะก็ให้เราชูมาสามนิ้วใช่ไหมแล้วก็ลบสองใช่ไหมคะก็เราหักไปอีกสองเนาะก็จะเหลือคำตอบเท่าไหร่คะก็เหลือหนึ่งนะคะเอออันนี้ง่ายอ่ะลองห้าลบสามบ้างนะคะห้าใช่ไหมคะเราก็ชูมาเลยห้าแบบนี้ใช่ไหมอันนี้คือมีความหมายว่าห้าใช่ไหมคะลบสามเอ้ามันไม่พอที่จะลบนี่มันมีห้าแล้วเราจะลบอย่างไรนะคะถ้าในกรณีที่ไม่พอเนี่ยเราก็ลบห้าไปเลยเนาะแล้วค่อยบวกเพิ่มอีกสองถูกไหมนะคะถ้าเราหักไปห้าบวกอีกสองมันก็จะเท่ากับสามพอดีถูกไหมเนาะคำตอบที่ได้ก็คือสองนั่นเองนะคะตรงนี้ไม่งงนะเอออ่ะลองสิบลองสิบสองลบสามบ้างนะคะอ่ะสิบสองลบสามนะคะเราก็ชูมาเลยนะคะสิบสองนะคะลบสามเอ้าลบไม่ได้ถูกไหมเพราะว่าด้านนี้มีแค่สองนิ้วนะคะทำอย่างไรนะคะถ้าเราลบสามไม่ได้นะคะเราก็ลบสิบเนาะแล้วค่อยบวกอีกเจ็ดถูกไหมคะอ่ะลบสิบนะคะแล้วก็บวกอีกเจ็ดเนาะเพราะว่าเจ็ดบวกสามเท่ากับสิบถูกไหมคะเออแล้วก็บวกอีกเจ็ดอ่ะแล้วก็บวกไปเลยห้าหกเจ็ดนะคะคำตอบออกมาก็ได้เท่าไหร่คะก็ได้เก้าถูกไหมคะเอออ่ะต่อมานะคะลองยี่สิบหกลบสิบเก้าดูบ้างนะคะอ่ะชูขึ้นมายี่สิบหกใช่ไหมอ่ะยี่สิบห้า ยี่สิบหกอ่ะลบสิบเก้านะคะลบสิบเก้าเนาะเราก็ลบไปเลยอ่ะให้เราลบทีละหลักก็ได้นะคะก็คือสิบเก้าเนี่ยให้เราแยกเป็นสิบกับเก้าเนาะอ่ะลบสิบก่อนอ่ะลบสิบได้แล้วปุ๊บนะคะจากนั้นก็ให้ลบเก้าอ่ะลบเก้าได้ไหม ไม่ได้นะคะ เพราะว่านิ้วฝั่งนี้มันไม่พอเนาะ ถ้าเราลบเก้าไม่ได้เนี่ย ก็ให้เราลบอีกสิบนะคะ แล้วก็บวกอีกหนึ่งเนาะ เพราะว่าอะไรคะ เออหนึ่งบวกเก้าเท่ากับสิบถูกไหมคะ นะคะ เออแล้วก็บวกอีกหนึ่งคำตอบออกมาก็เป็นเท่าไหร่คะ ก็เป็นเจ็ดนะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ ลองห้าสิบห้าลบสามสิบแปดดูบ้าง อ่ะ ห้าสิบห้านะคะห้าสิบห้าลบสามสิบแปดอ่ะ ให้เราลบสามสิบก่อนค่อยไปลบแปดนะคะ อ่ะ ลบสามสิบ เอ๊ะ แต่ฝั่งนี้มันมันลบไม่ได้นี่สามสิบทำอย่างไรนะคะ ถ้าเราลบสามสิบไม่ได้ก็ให้เราลบไปเลยห้าสิบนะคะ พอเราลบห้าสิบเสร็จปุ๊บ ก็ให้เราบวกเพิ่มอีกเท่าไหร่คะ บวกเพิ่มอีกยี่สิบถูกไหมนะคะ เพราะว่าสามสิบเกิดจากอะไรคะ เกิดจากยี่สิบบวกด้วยสามสิบถูกไหมคะ ถึงเป็นห้าสิบเนาะ เออ อ่ะนะคะ แล้วก็บวกเพิ่มอีกอ่ายี่สิบนะคะ เมื่อกี้เราลบสามสิบไปแล้วถูกไหม ต่อมานะคะ ก็ให้เราลบอะไรคะ ลบแปดเนาะ เออ ลบแปดอ่ะ แต่คราวนี้ตัวเลขมันลบแปดไม่เพียงพอนี่ เราจะทำอย่างไรนะคะ ถ้ามันลบแปดไม่เพียงพอ ก็ให้เราลบไปสิบนะคะอ่ะให้เราลบไปสิบแล้วก็บวกอีกสองนั่นเองนะคะ คำตอบออกมาก็จะเป็นเท่าไหร่คะสิบเจ็ดถูกไหมคะ เออ อ่ะ ลองมาตัวอย่างสุดท้ายนะคะ เก้าสิบเอ็ดลบสี่สิบหกดูบ้าง อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวตัวอย่างนี้เดี๋ยวจะลองให้เพื่อนๆนะคะ ลองคิดกันดูนะคะ ลองคิดจากนิ้วมือดู แล้วดูซิว่าคำตอบได้เท่าไหร่กันนะคะ ได้เท่าไหร่นะคะ สามารถอลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ว่าด้านซ้ายใช้นิ้วอะไรชูขึ้นมา ด้านขวานะคะ ใช้นิ้วอะไรชูขึ้นมาแล้วได้คำตอบเท่าไหร่นะคะ อันนี้เดี๋ยวฝากให้เป็นการบ้านเนาะสำหรับ เก้าสิบเอ็ดลบสี่สิบหก นะคะ ค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆแล้วก็น้องๆนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับดูกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังจนจบคลิปค่ะ บ๊ายบาย